ค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสาม นะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะ วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะได้มาทำนายดวงให้กับพี่น้องแต่ว่าขออนุญาตนะคะไม่เห็นหน้าหน่อยเนื่องจากว่าหน้าดูไม่ไม่จืด <laughs> นะคะ นะคะก็ก็มีความรู้สึกว่า เอ่อปกติแล้วป้าหมอเนี่ยจะแพ้อยู่อย่างเดียวนะคะก็คือแพ้หวย <laughs> แต่ว่าเที่ยวนี้นี่ก็ต้องยอมรับเนาะ <laughs> วัคซีนนะคะเข็มที่สองนี่ รู้สึกว่าหนักเอาการนะคะพี่น้องคะแต่ว่าดีขึ้นแล้วนะฉะนั้น นะพูดหน่อยนึงเรื่องการฉีดวัคซีนใครที่ยังไม่ไม่ไปฉีดนะฉีดเข็มสองนั้นเนี่ย ก็อย่ากลัวนะคะไม่เป็นไรค่ะเพียงแต่ว่าเรา เราเอ่อมันก็มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนาะมันก็มันก็มีอาการข้างเคียงก็คือเหมือนกับว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดธรรมดานี่แหละค่ะนะปวดเมื่อย ฉะนั้นแล้ว พี่น้องค่ะไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องตกใจค่ะใครที่ยังไม่ไปฉีดนะก็ไปฉีดได้เลยนะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าพอฉีดปั๊บเนี่ยมันก็มีอาการนะอย่างที่ว่าเนี่ยนะก็เลยทำนายดวง ไม่ได้ก็เลยให้เบลล่านะคะเป็นตุกเป็นผู้บรรยาย <laughs> เอาอย่างนั้นกันค่ะนะในวันนี้เรามาแล้วนะคะป้าหมอมาแล้วก็คือมาดูกันค่ะว่า ในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะเป็นแนวทางค่ะ อ่ามาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นไง อ่าดูนะโอ้ยรู้สึกว่าไพ่ดีนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เที่ยวนี้เนี่ย
โอ้โห เหรียญเยอะ
เอาเวลาดูสิ
เหรียญเยอะมากเลยค่ะ
เบลล่าดูสิเหรียญเยอะมากนี่วางก่อนวางก่อนวางให้ดูดีหน่อย
ได้แล้วค่ะ
นะ อืม วางให้ดูดีหน่อย เออมองเห็นนะคะพี่น้องค่ะนะมองเห็นนะมองเห็นไพ่ เออหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้า นะคะแล้วก็ห้าถ้วย แล้วก็ ไพ่ทักนะคะก็จะเป็นเด็กถือถ้วยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ก็ถือว่าดีนะบางท่านอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามานะ อ่าแบบฟุกๆนะคะพี่น้องหรือมีเงินเข้ามาแบบฟุกๆแล้วก็หนึ่งไม้เท้าก็ในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะเริ่ม
ได้แล้ว
อะไรใหม่ๆนะคะอาจจะเปิดกิจการใหม่ นะอย่างนี้นะเริ่มงานใหม่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะถือว่าดีละพี่น้องวันอาทิตย์ แต่ว่าไพ่ทักก็คือยังมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่พี่น้องวันอาทิตย์คิดกันนะกังวลนะคะ
จ้ะ
กังวลนะคะคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วหรือปัญหาที่ยังไม่สามารถที่จะ ยังแกะได้นะเอาว่าอย่างนั้นนะมันก็ มีการหลอนๆอ่ะ
อืม
หมุนกลับมาให้เราได้แก้ไขอ่ะนะฉะนั้นก็ป้าหมอว่า เราก็ต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะก็พยายามแก้ไขไปถ้าสมมติมีปัญหานะคะ อ่าแก้ไขได้อยู่แล้วสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไพ่ทักก็ดีนะยังมี อ่าคนรักบุตรหลานนะคะยังคงให้การช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละค่ะนะสำหรับหนึ่งถ้วยนะคะอย่างนี้เออในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังโอเคอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีค่ะนะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะทำนายโดยรวมบอกว่า อ่าใบแรก ไพ่ขึ้น The Star ใบที่สองนะคะสามเหรียญ ใบที่สามหกเหรียญนะคะอ่าสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ ก็ขายของดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะ พี่น้องวัน จันทร์นะคะยังคงมี นะคะ คนให้ความช่วยเหลือในเรื่องการเงินอยู่นะคะถ้ามีหนี้สินก็สามารถเจรจาได้ยังคงมีเครดิตอยู่ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอ่าสำหรับหกเหรียญเนี่ยอย่างนี้นะและก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่ามีคนรักให้การช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนี่อย่างนี้นะคะนี่สำหรับอัศวินถ้วยแต่พี่น้องวันจันทร์ก็จะต้องประคับประคอง นะคะในทุกเรื่องนั้น อ่าอย่าเพิ่งใจร้อน นะอย่าเพิ่งรีบนี่อย่างเงี้ย The Star นี่ก็เป็นตัวบอก อัศวินถ้วยก็เป็นตัวบอกได้เหมือนกันว่าให้เราประคับประคองค่อยๆเดิน นะคะอ่าอย่างมั่นคงนั่นเองนะ อ่าในวันพรุ่งนี้โดดเด่นในเรื่องการเงินละค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าโดดเด่นในเรื่องการเงินและก็ผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนและก็พี่น้องวันจันทร์นะคะ มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับอัศวินถ้วยนะก็ถือว่าดีอยู่ค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่าไง นะคะทำนายโดยรวมบอกว่า อ่า The Tower ขึ้น นะคะก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่ามีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกับใครหรือเปล่าเนี่ยนะคะพี่น้องขานะแล้วก็ไพ่ทักไม่ค่อยที่จะโอเคในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของว่า ห้าม ลงทุนอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะคะพี่น้องวันอังคารนี่งดเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้นี่ในวันพรุ่งนี้ถ้าขึ้น Devil นะถ้าขึ้น The Tower ถ้าขึ้น Hangman อีกต่างหากเนี่ยนะก็ ต้องงดละในวันพรุ่งนี้ถ้าเรามีความรู้สึกว่า เราอยากจะได้เงินแล้วลงทุนตรงนี้มีคนมาชวนลงทุนลงหุ้นทำอะไรกันสักอย่างดูว่ามันจะ มันจะไม่ได้ นะคะไม่สมหวังนะคะมันจะผิดหวังเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เตือนเป็นพิเศษเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ ก็คือเรื่องของการทำอะไรที่เสี่ยงๆนะคะ เล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันหรือทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมายงานสีเทาๆไม่ได้เลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ บางท่านนั้นอาจจะโรคเก่ากำเริบ ปวดหัวปวดไมเกรนภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ หัวห้อยหัวทิ่มอยู่เนี่ยนะคะอ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เกี่ยวกับเรื่องของมดลูกมดลูกระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศนี่ไงได้ด้วยนะ พี่น้องวันอังคารค่ะอ่าเอาอย่างนั้นกันค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างเอา
วันพุธกลางวันค่ะ
อ่าเริ่มแล้ว
เดี๋ยว
วัคซีนออกฤทธิ์ <laughs> ค่ะมาดูพี่น้องวัน
วัคซีนออกฤทธิ์
<laughs> มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ อ่าสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนี่ อ่า The Sun นะคะ แล้วก็ห้า ห้าเหรียญ สามไม้เท้านะคะ และก็ The World เอาละพี่น้องวันพุธกลางวันว่าไง ว่าไง นะ พบทางออกทางสว่าง แล้ว นะก็คือ The Sun นะ อย่างเงี้ยพบทางออกทางสว่างแล้วเหมือนกับว่าหมดทุกข์หมดโศกแต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย กังวลในเรื่องการเงินอะ มีมีความรู้สึกว่าจะต้องใช้เงินอะ แล้วก็ยังไม่มียอดเงินเข้ามาเนี่ยนะณตอนนี้เนี่ย กังวลมากอะ อ่าสามไม้เท้าขึ้นนะคะ The World ขึ้นอย่างนี้พี่น้องวันพุธกลางวันไม่ต้องกังวลละค่ะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามา ทัน นะแต่ว่าอาจจะบีบหัวใจหน่อย <laughs> กว่าจะเข้ามาเนี่ยนะถ้าขึ้นห้าเหรียญเนี่ยตอนนี้โอ้โหเครียดเรื่องเงินน่ะและต้องใช้เงินด่วนๆเนี่ยนะ วันพรุ่งนี้ นะวันพรุ่งนี้วันมะรืนอย่างเงี้ยนะต้องใช้เงินน่ะพี่น้องไม่ต้องกังวลค่ะ หาทัน นะยังคงมีคนอุดหนุนมีคนช่วยเหลือมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาในกรณีที่ขายของนะคะอย่างนี้นะอ่าและก็ ไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่น้องคะขึ้นไพ่ The World นะทุกอย่าง จะดีขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนว่าไงคะ อ่าไพ่ใบแรกเป็น The Hierophant นะคะพระสังฆราชใบที่สองอัศวินเหรียญ ใบที่สามสิบเหรียญโอ้ยร่ำรวยมาจากไหนเนี่ย นะโอ้ยดีจังนะคะ แล้วก็ไปทัก สิบ ถ้วยดีหมดเลยสำหรับพี่น้องวันพุธ กลางคืนในวันพรุ่งนี้ โชคดี การเงินขายของดี นะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกโชคดีในส่วนของบริวารครอบครัว ช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีมากนะสำหรับพี่น้องวันพุธ กลางคืน
คืน
นะนี่ยังไงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ สนับสนุนช่วยเหลือ นะสำหรับพี่น้อง ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะไม่พูดมากเจ็บคอแล้วเนี่ยนะแต่รู้สึกว่าจะมีรายจ่ายนิดนึงนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของรถพาหนะของเรา นะคะอย่างเช่นอย่างเบาเบาจ่ายค่าประกันรถค่างวดรถนะคะหรือซ่อมเขางอแงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่ารถคันนี้แม่ยานางดีนะ
ค่ะ
เออก็พอเราเสียเงินไปกับเขาเราก็จะได้เงินกลับมาจากเขาอะนะ ทางใดทางหนึ่งนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืน เอาละดีจังมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะว่าไงคะสี่ เหรียญ นะคะเจ็ด เหรียญเอาเหรียญขึ้นเนาะแล้วก็แปดถ้วยนะคะ อ่าแล้วก็ไพ่ทักว่าไงสองดาบอ่าสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยเริ่มขี้เหนียว หวงแหน ประหยัด อดออมนะคะไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลงทุนนี่ก็ถือว่าดีนะ อ่าแล้วก็คิดวิธีการว่าจะหาเงินเข้ามาเนี่ย จะหาเงินเข้ามาเนี่ย นะคะ แล้วลังเลว่าเออมันเงินเนี่ยที่เรากำลังที่จะหาเนี่ยนะ มันมีอยู่จริงไหม มันมีอยู่จริงนะคะแต่ว่าดูว่าเราจะไม่กล้านะคะก็อย่าเพิ่งก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะ อ่าถึงมีอยู่จริงก็ตามอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรนะคะในตอนนี้เนาะถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เลยปีใหม่ไปก่อนนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะเดินทางนะเนี่ยนะแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะไปแล้วจะดีไหม
อืม
นะไปแล้วจะโอเคไหม อ่าหรือตัดสินใจแบบนี้เนี่ยจะโอเคไหมยังไงอ่าก็อย่างที่บอกเนาะให้เราเลือก ในสิ่งที่ดีที่สุดเราพิจารณาแล้วว่าทางเนี้ยดีที่สุดตัดสินใจเลยค่ะนะคะอ่าไม่ต้องเสียดายในสิ่งที่เราทิ้งนะเอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีโอเค อ่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์ บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ เป็นยังไง น่าไพ่ใบแรกก็ขึ้นหก ไม้เท้า ใบที่สองนะคะห้าดาบ ใบที่สามนะคะ อัศวิน ไม้เท้า ใบที่สี่นะคะแปดดาบ อ่าเป็นยังไงพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เป็นยังไง นะเป็นยังไงก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของกิจการการงานก็ยังลื่นไหลอยู่นะ อ่ายังลื่นไหลอยู่นะยังยังได้อยู่นะคะนี่อย่างนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนลงออนไลน์นะยังคงมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนสั่งออเดอร์เข้ามา อ่าอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง แต่ว่า พี่น้องวันศุกร์นะถ้ารอข่าวอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้ดูว่ามันจะ มันจะคลาดเคลื่อนนะคะอย่างนี้กันเลยนะหรือใครที่รับปากอะไรกับเราเอาไว้ว่าจะช่วยเหลือเรื่องนู้นอะไรนี่นะคะในในหลายเรื่องเนี่ย ดูว่ามันจะไม่ได้ดัง ดังที่เราหวังอะก็คือผิดหวังอะนะคะแล้วก็ระมัดระวังนะบริวารจะทิ้งภาระไว้ให้เราในวันพรุ่งนี้ อย่างเช่น หยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้นะคะ หรือ ทิ้งภาระเรื่องเงินให้เรารับผิดชอบอย่างนี้ได้ด้วยนะสำหรับห้าดาบนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ อืม แล้วก็บางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ไปทำกิจทำการประสานงานเนี่ยอย่างนี้ ยังไงแล้วพี่น้องวัน ศุกร์ก็ยังมีพลังอยู่นะในเรื่องของการงาน ส่วนไพ่ทักแปดดาบก็คือมีความรู้สึกว่าอึดอัดกดดันตัวเองไม่คล่องตัว นะ ดูว่ารัดตัวเองไปหมดเลยในทุกเรื่องนะคะยุ่งอีรุงตุงนังประมาณนี้ อ่าแต่ป้าหมอคิดว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเตือนในไพ่นี้ก็คือ อย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตัวเองนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าเรื่องเอาเรื่องตัวเองให้รอดอย่าเอาเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะว่าอย่างนั้น อย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ เรื่องสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะคะ ไม่ค่อยโอเคระวัง อ่า
เอ่อคุณบุญเรืองบอกว่าให้ป้าหมออวยพรให้หน่อยพรุ่งนี้เอ่อวันที่สิบแปดจะไปฉีดวัคซีนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณบุญเรืองค่ะเดี๋ยวทำนายดวงเอ่อวันเสาร์ก่อนค่ะอ่ามาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ว่าไง พี่น้องวันเสาร์ก็คืออัศวิน อัศวินดาบ ราชินีพระจันทร์นะคะ ดาบสวมมงกุฎนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะเป็นยังไงเนี่ยจะไปทะเลาะกับใครเนี่ยพี่น้องวันเสาร์ในเบลล่าเนี่ย เบลล่าก็ไม่รู้จะทะเลาะกับใคร อ่านั่งปวดแขนอยู่เนี่ย <laughs> อ่าสำหรับพี่น้องวันเสาร์ขานะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ค่ะนะอารมณ์นะรู้สึกว่าจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างไม่ทราบสาเหตุใจร้อนยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะโดนจัดการละนะโดยดาบสมมงกุฎแก้ไขปัญหาได้แล้วนะคะแล้วก็เนี่ยก็คือความใจร้อนใจด่วนใจเร็วอารมณ์เหมือนเด็กๆใจร้อนเหมือนเด็กก็คือเด็กถือดาบแต่ข้อดีนะคะในดาบสมมงกุฎกับเด็กถือดาบก็คือพี่น้องวันเสาร์อะ รู้สึกว่าจะมีพลังเนาะจะลุยแล้วนะคะไม่กลัวแล้วนะ อย่างนี้เลยนะคะไม่มีความว่าจะกลัวแล้ว แต่ว่าอย่าบ้าพลังนะคะนี่อย่างนี้นะอย่าบ้าพลังนะคะอันนี้ขอบอกนะ อ่าในวันพรุ่งนี้ไพ่ดีอยู่เซนส์พิเศษแรงนะคะอ่าทั้งเรื่อง เซนส์พิเศษแม่นๆนะ อ่าลางสังหรณ์แม่นๆนะ อ่าทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอันนี้เราต้องเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะในวันพรุ่งนี้นะแต่ว่าไพ่แบบนี้มันไม่ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะให้เราระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวค่ะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพี่น้องวันเสาร์โอเค อ่าใครจะไปฉีดวัคซีน <laughs> ให้ป้าหมออวยพรนะคะให้ป้าหมออวยพรว่า ไปฉีดวัคซีนนี่ดีแล้วนะคะเราจะได้มีภูมินะคะเราจะได้ เอ่อมีสมมุติว่าเราติดโควิดเราก็จะได้ไม่ ไม่ถึงชีวิตนะคะว่างั้นรักษาทันนะคะอ่าหรือไม่ติดเลย
ค่ะ
อันนี้นะ และ ใครที่จะไปฉีดวัคซีนในวันพรุ่งนี้ป้าหมอก็ขออวยพรให้ ปลอดภัย นะปลอดภัยทุกประการนะคะไม่แพ้ นะไม่แพ้เหมือนป้าหมอนะคะแบบสบายๆนะคะเอาอย่างนั้นกันนะ อ่าแล้วก็ อวยพรให้พี่น้องนะคะทั้งแปดวันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ